อยากดูนักเต้นไหม เต้นเลย เต้นเลย
แบบอีไอเดือนมกราที่คอยควัน
อย่านะกับเด็กลพบุรีเจ้าอย่านะ
บ้านเรา กุมภาหน้าหนาว
สู้เด็กลพบุรีไหม อ่ะไปสู้
ได้
อ่ะไปสู้เด็กลพบุรีสิ
ข่าว ดี น้องไป บางกอกน้องเลยบอกกับพี่ ว่าสิ้นปี คนดีจะกลับเดือนมี นา
เอวมาด้วยเอวเอวเอว นี่
นั่งกอดข่าวควายเท้ากลับมาทุกวันตั้งตาคอยมาแจ่มจันทร์
ไหนล่ะ
จวบจนสิ้นวันสงกรานต์เดือนห้าเมษา